สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง azpaG นะครับหรือ Gapza นะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การอัพสกิลและ status นะครับ หลังจากที่มีการปรับสูตร speed นะครับนะ ก็จะมาดูกันว่าเราจะอัพยังไง มีแนวทางอัพแบบไหนบ้าง แล้วก็เผื่ออนาคต patch สองร้อย เราจะอัพไปทางไหนบ้างนะครับ speed หายเยอะแค่ไหน และจำเป็นต้องทำ speed speed เพิ่มมาทันทีเลยไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังนะครับนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับมาดูที่สกิลนะฮะซึ่งสกิลนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากการอัพรอบที่แล้วมากนะครับนะเพราะว่ามันอัพเหมือนเดิมนะครับสำหรับสายกายที่เล่นทั้งหมดทุกสกิลนะครับไม่ว่าจะเป็น Cross Slash Kunai Splash Kunai Explosion หรือ Soaring Petal นะครับก็อัพเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าแนะนำนะครับจากที่เคยลงคลิปก่อนเป็นชิคดะนะครับหรือจักรจันนะฮะเป็นเวลห้านะครับลดเหลือเวลสี่พอนะเพื่อเป็นทางผ่านก็พอครับนี่ทางผ่านไปตัวนี้นะมันใช้เวลสี่พอแล้วครับที่เหลือเนี่ยเราเอามาลงนินจาออร่าเวลห้าเลยก็ได้นะเพื่อที่เราจะได้กดนินจาออร่าไวขึ้นนั่นเองนะครับนะเพื่อที่เราจะได้ไปกด Mirror Image ได้ไวมากกว่าเดิมนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับก็เลยแนะนำให้มาอัพตัวนี้เวลห้าแทนซึ่งจักรจันทร์เวลสี่ก็เพียงพอแล้วนะที่จะใช้งานได้นะครับนะส่วนที่เหลือเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็เพิ่มการโจมตีในการปาอาวุธลับนะฮะหรือเพิ่ม stat เมื่อเราใส่ Shadow Ninja นะครับนะตามที่กำหนดมันจะเพิ่ม Attack ให้นะครับหรือจะเพิ่ม speed ให้บางสกิลนะตัวนี้อัพสิบเลยครับนะทางผ่านมันห้าเนาะแล้วก็อัพสิบเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะปาโทคุไนหรือโทชูริเคนหรือจะเป็นปาโทฮูมะหรือเป็น Soaring นะครับ Splash ระเบิดมีผลหมดเลยนะตัวนี้ก็คือเป็น damage พื้นฐานว่างั้นแหละนะครับประมาณนี้ส่วนสกิลอื่นอ่าสกิล Shadow Slash อย่าลืมนะครับเวลห้าด้วยนะเพื่อที่จะเป็นทางผ่านในการอัพมุดของคลาส Kagerou นะครับนะตัวนี้ก็จำเป็นส่วนที่เหลือก็อัพแค่ทางผ่านพอแล้วครับตัวนี้เวลเก้าก็พอนะสำหรับ Mirror Image นะซึ่งเวลเก้ากับสิบเนี่ยมันต่างกันแค่ยี่สิบวิครับซึ่งการหลบได้หลบสกิลเนี่ยมันหลบห้าครั้งเท่ากันนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันหมดก่อนดูแล้วนะห้าครั้งเนี่ยมันหมดก่อนที่จะถึงสองร้อยวินะสองร้อยยี่สิบวิสองร้อยสี่สิบวิคือมันมันหมดก่อนอยู่แล้วซึ่งก็เลยแนะนำให้อัพแค่เวลเก้าก็เพียงพอแล้วครับนะ point ที่เหลือเนี่ยจะได้ไปลงนินจาล่าเวลห้าทำให้การไล่เนี่ยไวขึ้นสิ่งสำคัญนะครับเราไม่ได้โฟกัสตรงตัว strength INT ห้านะครับนะเราจะโฟกัสที่ว่ามันไล่เร็วขึ้นมากๆจากเวลสี่กับห้าคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบไวกว่าเดิมจริงๆนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับส่วน Ninja Mastery นะครับยังไงก็ต้องสิบอยู่แล้วเพื่อที่จะไปอัพ Pure Soul นั่นเองนะครับนะสำหรับตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยเช่นกันนะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นนะ ให้เพื่อนๆทุกคนอัพตามก็ได้ หรือจะไปประยุกต์ตามสไตล์ของตัวเองก็ได้ อย่างเช่น เฮ้ย ผมไม่อยากเล่นดาวหรืออะไรเงี้ย ก็เอา point ที่เหลือ point อะไรมาลง พวกพื้นน้ำก็ได้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เออ ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยครับว่า จะเอาแบบแบบไหน อันนี้ผมมาแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆแล้วกันนะครับนะ อ่ะ ต่อมานะครับนะสำหรับ Kagerou นะ ก็เหมือนเดิมครับ อันดับแรกเลยครับ Pure Soul นะ Earth Charm Pure Soul นี่พวกนี้อัพอยู่แล้วนะครับนะ อ่า ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ Shadow Slash เวลห้าที่พูดไปก่อนอันนี้นะครับ ต้องอัพเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่านมาตัวสู่สกิลมุดนั่นเองนะ นะครับผม อ่า แล้วก็มาดูครับหลักๆเลยก็ อ่า ถ้าเริ่มตั้งแต่เวลเวลร้อยนะครับนะ ก็ลง Earth Charm ใช่ไหม Pure Soul สิบหกราตรีแล้วก็ Soaring Petal หรือ Splash ก็ได้ครับ ใช้สำหรับเวลช่วงร้อยเนาะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ตามนี้ได้เลยนะ หรือใครจะประยุกต์ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ทำไมผมถึงอัพหมด ใช่ไหมครับ ก็ส่วนใหญ่เวลาเราจะตีบอส เราต้องการรีด damage ให้แรงกว่าเดิม ก็ตัวนี้ครับจะช่วยได้มากเลย damage แรงขึ้นหลัก สองแสน up เลยนะ ต่อฮิตนะครับ ตัวนี้เมื่อเราวางวงนะครับ จะมีเป็นวงตามธาตุที่เรากดลูกแก้วถูกไหมครับ สมมุติเราวางธาตุดินลงไปนะครับ ถ้าอาวุธเราเคลือบธาตุดินด้วยเนี่ย จะทำให้เราได้ Weapon Attack สองร้อย หน่วยนะครับนะ ซึ่งแรงมากๆ damage ที่ใช้จริงออกมาเนี่ย สองแสน up ต่อฮิตเลยนะครับนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอัพมาใช้ตลอดนะครับ ส่วน Empty Shadow นะครับนะ ตัวนี้จริงๆทางผ่านเป็นแค่สามเนาะ แต่ point มันเหลือไง point เหลือปุ๊บผมก็ลงเป็นสี่เลยแล้วกัน มันวนทันพอดีนะครับนะ เวลาเผื่อไปลงโอกาเทม challenge ในอนาคตนะครับ ตัวนี้ต้องใช้นะ ใช้อย่างมากเลย แล้วก็มันสามารถวนทันได้ตั้งแต่เวลสามเวลสี่เลยนะครับนะ cooldown มานะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร Soaring เวลสิบเลยครับ Soaring เวลสิบได้เลยนะครับผม อ่าระเบิดเวลห้า Splash เวลห้า Soaring เวลสิบ Cross Slash เวลสิบนะครับ ที่เหลือตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใส่มีดคิริคาเซะสองข้างรวมกันบวกยี่สิบนะ เอ้ยบวกสิบแปดขึ้นไปเนาะ หรือตัวพาเทนบวกสิบหกขึ้นไปเราจะได้ตัวนี้ครับ buff พระจันทร์เพิ่ม damage ตามเลือดและ mana สายเวทนะครับนะ เออสายกายจะเพิ่มตามเลือดนะ ก็ให้ดูเป็นเลขคู่นะครับ เลือดที่เหลือตรงนี้ ไกด์ผมจะมีลงไว้ให้ในดิสนินจาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถดูที่ห้องห้องไกด์ได้เลยนะ จะเข้าใจกว่านี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ skill นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิม เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ตัวจิกดะเวลห้าลดลงมาเหลือสี่เป็นลงนินจาออร่าจากสี่เป็นห้าแทนนะครับ แค่นี้เลย หลักๆเนาะ อันต่อมานะครับ เราจะไปดูที่ status นั่นเองนะครับนะ ซึ่ง status จะมีการปรับสูตรเอ่อ attack speed เนาะทำให้ attack speed หลายคนเนี่ยหายลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งของหน้านี้ผมจะอัพ DEX ที่ ร้อยสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ luck เจ็ดสิบ เนาะตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้ว ซึ่งตอนนี้สูตร speed นะครับ จะมี AGI และ Dex เนี่ยรวมกันครับทำให้ได้ speed เพิ่มนะ ซึ่งการที่เราจะลง AGI หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ผมไม่ค่อยเชียร์นะครับ นอกจากว่าคุณจะเล่นหูอิมกับปากอิมนะครับ เป็น combo กันเนาะ จะเล่น AGI หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้คุ้มกว่า ส่วนใครที่ไม่มีนะครับ AGI หนึ่งร้อยสิบ หรือ ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็พอแล้ว แล้ว Dex เนี่ย ผมเชียร์นะ เชียร์ Dex ให้อัพเยอะๆครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย คุณอัพร้อยถึงร้อยยี่สิบเนี่ย คุณได้ใช้ปาระเบิดด้วย ได้ค่าฮิตด้วย แถมตอนนี้ได้ speed ด้วยนะครับ ได้ลดไล่ด้วยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าจำเป็นมากๆ เพราะว่าอนาคตเนี่ยยังไงเราก็ต้องเล่นระเบิดด้วยนะครับนะ คู่ในระเบิดนะ เพราะว่าเราจะใส่หมวกเทมใส่การ์ด combo สิบเจ็ดจุดสอง ถูกไหมครับ จะบวก damage เปอร์เซ็นต์ระเบิดเนี่ยเยอะมากๆเลย ตัวนี้เลยทำให้ระเบิดของเราแรงขึ้นมากครับ แบบมากเลยอะนะ Dex ก็เลยจำเป็นครับ แถมได้ฮิตด้วยได้ speed ด้วยนะครับ คุ้มมาก ก็เลยเปลี่ยน status ใหม่นะครับ เป็นลง Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเดี๋ยวตอนนี้คือ patch หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ผมจะอัพประมาณนี้เนาะ ส่วน patch สองร้อย เดี๋ยวผมจะมีให้ดูนะครับว่าเราไปจะเราจะไปจบที่อะไรบ้างตอน patch สองร้อย นั่นเองนะ โอเค ก็ตามประมาณนี้ครับนะ strength อ่ะอ่ะนะ strength นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนครับ เพราะว่าเราต้องใส่เท้าเทมนั่นเองนะครับ เท้าเทมทำไมถึงใส่มันดียังไง มันดีครับ ใช้ได้ยาวนะ ยาวมากๆเลย อนาคตถ้าเกิดทำเป็นประดับชมิดมา strong นะครับ คู่หมีโคตรแรงเลยครับนะ แรงมากๆนะครับ หรือใครจะใส่เท้าอื่นก็ได้ไม่ว่ากันไอ้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวไม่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 ยุ่งแล้วกันเนาะเราจะมาพูดเรื่อง status อย่างเดียวแล้วกันนะครับอ่ะ status ก็ประมาณนี้ครับ strength แน่นอนครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ส่วน AGI ยังไงผมก็เชียร์แค่ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าคนที่อัพหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ขอละไว้ให้กับคนที่มีหูเอ็มปากอิมแล้วกันนะครับนะ ถึงจะคุ้มมากๆ ใครที่ไม่มีนะครับนะหนึ่งร้อยสิบ ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบก็พอแล้ว คุณไม่ต้องสนใจเลยว่า speed คุณจะหายไปเยอะแค่ไหนนะครับ อนาคตนะครับ คุณมี speed เพิ่มแน่นอนจากหมวกเทม หมวกเทมมีการ์ด สิบเจ็ดจุดสอง combo ก็มี speed เพิ่มเหมือนกันนะ คุณอย่ามองข้ามส่วนนี้นะครับ เพราะว่าเขาปรับสูตรมาผมว่าสูตรนี้ดีขึ้นเยอะนะ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณควรหา Attack Speed แบบเปอร์เซ็นต์มาใช้นะครับ จะเพิ่มได้เยอะมากๆเลยสำหรับ speed เปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ speed หน่วยนะครับ เอาแบบเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์จะเห็นผลอย่างมากเลยในสูตรใหม่นี้นะครับผม อ่ะส่วน Vit นะครับ ที่ patch หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็อัพแค่ เก้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต่างอะไรมาก เก้าสิบ กับ ร้อย ตอนนี้ต่างกันก็ประมาณ พัน สองพัน ไม่มากนะครับนะ ส่วน Int อันนี้ที่ผมลงไปคือเศษนะครับ ซึ่งผมคำนวณอนาคตแล้ว patch สองร้อย ผมจะไปจบที่ไหน ผมก็เลยลงไว้ก่อนสองครับ เพราะ point มันเหลือเนาะ ส่วน Dex นะครับที่พูดไปก่อนนี้นะครับ อยากให้โฟกัส Dex ด้วย มันเพิ่ม speed ด้วย เพิ่มแม่นด้วย เพิ่มการปาระเบิดแรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะ ก็เลยอัพไว้ ส่วน luck นะครับ อนาคตนะครับ ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้ว เออ เพราะว่ามันช่วยเพิ่ม Attack ต้นด้วยนะครับ เพิ่มฮิตด้วยนะครับนะ แล้วก็มีเพิ่มคีด้วยในอนาคตเลยก็คลาสสี่หรือคลาสสามนินจาเราชินคิโร่จะมี skill ติดคีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลยอัพติดไว้หน่อย อย่างน้อยปัจจัยหลักที่เราเล็งตัว luck นะครับ ก็คือ Attack ต้นกับค่าฮิตนะครับ ที่เล็งไว้เนาะ หลักๆเลยมีแค่นี้นะครับ ส่วน patch สองร้อยนะครับ ที่เราจะอัพต่อไปก็คือจะเป็น VIT เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้ว Luck เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น แปดสิบ ส่วน Int เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ ครับ ก็จะลงตัวพอดีเลย Strength ร้อยยี่ AGI ร้อยสิบ VIT หนึ่งร้อย Int ยี่สิบ Dex ร้อยยี่ Luck แปดสิบ นะครับ ประมาณนี้ที่ patch สองร้อย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ง่ายดี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน status กับ skill เนี่ย อย่างที่บอกไป อันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์การอัพให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ใครจับตามก็ได้ เพราะว่า status นี้สามารถเล่นได้หมดทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็น Cross Slash นะครับ Soaring Petal นะฮะ Kunai Splash หรือระเบิดเล่นได้หมดเลย เพียงแค่คุณขอแค่คุณมีอาวุธ ดาว มีดคู่ไว้สลับนะฮะ ที่เหลือคุณเล่นได้หมดเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้เป็นวันรี skill ฟรีวันสุดท้ายนะครับนะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆรีทิ้งไว้ก็ได้ แล้วก็มาดูคลิปย้อนหลังก็ได้ แล้วก็ไปนำประยุกต์ตามสไตล์ของตัวเองนะครับ ไม่ต้องอัพตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือใครที่แบบไม่ต้องคิดเยอะจะอัพตามเหมือนผมเลยก็ได้เช่นกันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือไลฟ์ต่อไปนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ขอให้เพื่อนสนุกกับการเล่น Ragnarok และอาชีพ Kagerou นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย